ไฟบ่พอเนาะ
สบายดีเด้อแม่พี่น้อง
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง โทรศัพท์จะเอามายังบ่
โทรศัพท์สาก
เออ
สากสาก
ใหญ่ดอดไฟออกพี่น้องไฟก็เลยบ่แห้งปานใด
ใส่ผักเทียมนั่นบ่
มื้อนี้พี่น้อง เออเอาถิ่มใส่จักเงียบหนึ่งก็ได้บ่ต้องใส่ได้พี่ก็กินบ่เบิด
อืมสวยมากกัดแล้ว
สิมากินข้าวแลงพี่น้อง มื้อนี้ แฟนครู่จ่อยเนาะ โซซีมือเฮ็ดอันนี้อิหยังเกอจ่อย
มุกบ่ขอไปจับ
มุกมุกแบบ
มุกมุกใส่หม้อขอไปจับนะ
แม่นพี่น้องก่อนอื่นต้อง อันนี้เนาะแฟนครู่จ่อยหันเราเป็นเชฟเฮ็ดอาหารอยู่ อิหยังเกอจ่อย
สวีเดน
สวีเดนเล่าเล่าพักเนาะสามเดือนเนาะหยุดงานบ่พักร้อนสามเดือนก็เลยมาบ้านพี่น้อง
พักร้อนอืมพักร้อน
มื้อนี้ได้เราก็เลยเฮ็ดเมนูให้กินนะ
คือ
เฮ็ด อันนี้ ตักหลายๆจานหน่อยเด้อ
อืมสามจาน
ขอชีมมึงนะแซ่บๆแซ่บๆพี่น้องบ่เคยกินเออสมแบบเราเฮ็ดอาหารเป็นครอบครัวอันนี้ได้
ก็เห็นคือกันอืม สมเสียบอีกเนาะ กุก เนาะใช่
ทางนั้นเขาเอิ้นกุกบ่
อืม
เราฮอดเคยเฮ็ดออกโทรทัศน์อยู่บ่เอื้อจ้อย
อืมไม่เคยออกโทรศัพท์ส่งหาแล้ว สามจานเนาะ
สามจานโลด
ถึงไป
นี่แหละพี่น้องแฟนคุณจอยเฮ็ดอาหารให้กินแหละมามานี่เราก็เฮ็ดได้เลยอยู่ดอกพี่น้อง
เมื่อวานนี่ก็ก่อยอันเนี้ยก่อยปลาครึ่ง
ก้อยปลาเครื่อง
กระแสเนาะ
อืม
บ้านเฮาเฮ็ดบ่เป็นหรอกเฮาบ่เคยเฮ็ด
ได้กินอาหารไทย
สีมือเซฟล้วน
<laughs> ฝีมือเชฟล้วนๆพี่น้อง แล้วก็มีปลาจ่อมนำเอ้ยบ้านเฮาเอิ้นปลาแหลก
ๆปลาแดกบ้านเพิ่นปลาแดกจมบ่
แหลกกับแหลกมันต่างกันวะ เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าปีใหม่อันนี้เว้าบ่ถูกนะเว้าบ่
เฮาเสียงออกเสียงบ่ถือ
แม่นออกเสียงแบบ
แต่ว่าเขียนหันถือ ส่วนใด
ออกเสียงบ่ถูกเด้อพี่น้องซะค่ะ อืม
นี่จ้านะ
เด้พี่น้อง เป็นแบบ อ่อม เอ้ยแบบมก แต่ว่าบ่ได้ใส่หม้อปีใหม่ก็บ่เข้าใจกันจักเขาเอิ้นอิหยัง แต่ว่าแซ่บแซ่บ อันนี้เป็นปลาแดก ปลาแดกแบบคล้ายมันอยากออกส้มๆนะ
ปลาแดกจอมเพิ่น
ปลาแดกจ่อมศรีสะเกษพี่น้องเอามากิน อ่ะ ไปพี่น้องเดี๋ยวเราเข้าไป กินข้าว กันเลย
ออกมาดิ
อืม
มาเด้อมาเด้อโอ้น้ำสะบ่นี่
โอ้ เอามาหน่อยเดียวหน่อยหนึ่ง
บ่เอาสวัสด
น้ำน้ำชา
ี พี่
สบายดี
สบายดี
กับพอบ๊อบบี้พี่น้องเอาเลย
น้ำชาบ่
น้ำสะบ่นี่
น้ำชา
ซาแท้ซาแท้หรือซาปลอม
ชาแท้ดีเลยนี่
โออิชิ
สิ กินข้าวแลงพี่น้อง
ชาจากโรงงานเลยนี่ มาได้ไหมมาได้
นี่แม่
จอนอะไร
มาแม่กินข้าว
ฮะ
จอนน่ะ
ประจอม
ปลาจ่อมอันนี้ไอ้แกน
จอม จอมปลาแดก
ปลาจ่อมปลาแดกเอามาแต่ศรีสะเกษ นี่แหละพี่น้องอยู่ลาวอาหารมันแตกต่างกับอยู่ไทยมันมีอย่างเดียว
นะมันนี่มันบดซะผู้เดียวคนเดียวเฮา
อยู่ฝั่งไทยต้องมีแบบจนหลายสองสามอย่าง
บ่ได้กินข้าวแซ่บ
มามาเข้ามาใส่ละอีหมู
เอา
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกัน
มาเด้อบ๊อบมาเด้อกินข้าวแล้วนะหมูหวานกินข้าวลูกไหม
บ๊อบกินข้าว
หมูมา
ข่อยก็บ่มีพ่อมีแม่คือกันกับใครแน่แต่ว่าอยู่อยู่กันบ้านจังซี่ อยู่บ้านโคตรได้
ที่อยู่ในป่า <laughs> อยู่รอน
มาเด้อพี่น้อง
มามา
ย่อตั้งมันผีก็นึงบอกสิ
กินข้าว
นี่ดิ
นี่เด็ดตังกันเลย
มายกเอาก็ได้
หมูเขาขอพี่
ก็ไปเอาอีกที่ตั้งอยู่
อยากเมิดเมิดเนี่ยจักหน่อย
มาที่น่าจะนั่ง
ไปบอกเที่ยวก็มันอดกินแล้ว
เขากินแต่คุณน่ะนี่จะมานั่งนี่กินเอื่อย
มานะมา
นั่ง
นั่งลง
เอาอีแม่สินั่งใส่ค่ะ
นี่แม่ก็ได้หันมึงก็นั่งนี่ โดย
ครูอาจารย์
เอออาบแล้วเจ้าอาบแล้วลูก
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลง
บอที่เขามาใส่จกพยาใส่เทิงบ่ได้
กับครอบครัวเนาะ
เติมอยู่
นี่ว่าส่งประจอมมาจากนั่นที่จะเกะ
กินหนาเขา
ประจอมปลาแดก
แม่นปลาจ่อม
กินเขา
ปลาอีปลายังไง
ปลาแดก
ไป
โอ้ปลาปลานี่เนาะปลากระเดือดเนาะ
สวัสดีพี่น้องดิ
กินเขาเด้อ
สบายดียัง
ปลาเค็งหน่อย
มืดได้แม่จักหน่อย
ปลาเค็งหน่อยบ่เนี่ย
อืม
อืม
มืดจักหน่อยก็สั่งแหละกินเลย
มืดก็มืดนะ
ปลอดภัยตัวนี้ไปหามา
เอาจ้ะ
พอแล้ว
กินข้าวแลงพี่น้อง บ่เห็นอีแม่หรอกแนวนี้แม่
กินนี้กินหันก็ได้
แม่กินยังไปอีก อืม
นี่เด็ดตัวนี้ก็ได้
ยืดมานี่
เอ้ย กิน มักก็ได้แต่กินหรอก
เห็นเต็ม ไอ้แกนก็บ่เห็นเห็นแต่มือก็สั่งแหละเนาะพี่น้อง
ใส่กำ
เป็นยัง
เดินมาเจ้าเลย
เห็นแต่ผู้เห็น <laughs> บอกข้างข่อยปั๊บเล่นเล่นเล่นอันนี้เห็นสิเห็นแต่ว่า เออเอาจังสิแต่มันจังเห็นแล้วทุกคน
เอามากินกันสะใจบ้าซิมเนี่ย
นี่มันกินได้บ่
แล้วก็คือ
อืมแบบว่า
เอาจกเข่าเทิงเทิง
กินแม่หมูเอาแม่หมู
สบายดีพี่น้องเทิงอยู่ว่าติ
บ่เข้มแม่นบ่
อืม
ชิมแล้ว
ข่อยบ้านนัวได้ข่อยว่า
อืม
ปลาบ่
บอกอ๋อฮะ
นี่พี่น้อง
พอดี
สีมือพี่นิวัฒน์ สีมือเซฟ
โอ้ขอโทษ
เอ้าเอ้าเจ้าเฮ็ดอันน่ะอาหารอยู่อยู่อิหยังเกาะสวีเดนวะ
อืม
เฮ็ดอิหยังแหน่เฮ็ด
เฮ็ดได้เบิดสิกินอาหารแบบใดก็ได้
ได้เบิด
<laughs> ได้เบิดทุกอย่าง
ว้าว
อาหารญี่ปุ่น
เฮ็ดแบบ เฮ็ดแบบ
ญี่ปุ่นได้บ่
ได้เบิด
เออเออเจ็บป่ะจ๊ะ
ภาษาน้ำเบิกใหม่เนาะ
กินอาหารฝรั่งพวกเฟรนช์ฟรายไก่ เค เอฟ ซี ก็เฮ็ดได้เบิดอยากกินข้าวมันไก่ที่จักมื้อสิบอกสูตร
บ่
สิพาเฮ็ด
เออแล้วสิซื้อไก่มาคันคันบ่เมื่อจะบ่เมื่อก่อน อยู่ดนๆก่อน
ไปซื้อไก่อันนั้น
กินเขา
กินมั้ย
ไก่ไก่โต้งตัวใหญ่ๆให้มันมีเนื้อหลายๆเฮ็ดข้าวมันไก่
โอ้แต่มาประเด็นเนาะ
อืม
ขิงก็มีแล้วกระเทียมก็มีแล้วเฮ็ดน้ำจิ้มมัน
อันนี้นางบ่วงวัดกะมันก็ใส่จาน
แซ่บเด้อพี่น้องแซ่บสมบา
ถ้าบอกไปอื่นก็บ่มาเนาะ
แต่งไปแล้ว
อืมแบบ
แบบเนาะเป็นแบบรสชาติที่แบบว่าบ่เค็มบ่นัวบ่อีหยังหั้นนะมันแบบว่ามันพูด
ตรงเป๊ะ
คือแบบฮะคันเขาเฮ็ดนี่ต้องมีเค็มจักหน่อย
บ่แซ่บ
แม่นบ่
กินกินมานั่ง
นี่ว่าปลาปลาแหลกศรีสะเกษแซ่บแบบ
อืมเดี๋ยวเจ้าให้บอกพริกก็เอาจะบามาหลายมึงบอกครับ
เขาขายแบบสมบัติยอมเนาะ
อืมอยากผสมมาหนึ่งใส่เขา
กินแทนสมบัติยอมได้เนาะ
บ่แม่นขายแบบปลาแดกเลยนัวมันแซ่บ
มาจอนมากินข้าวกินน้ำอยู่บ่สู
มันมีความสมแบบสมบัติยอม
กินเด้อ
อืมใช่บ่
อืม
กินบางแรก
ปลาแดกบ้านเฮามันบ่ได้สมนะ
เขาใส่เขาเลยเขาใส่ขัวขัวเขา
แม่นบ่ เอาเขาใส่
ข้าวคั่ว
อืมเขาขัว
อืมมาเยอะพี่น้องมาเยอะ
มาเลยมาเลย
แซ่บอยู่คืออันนั้นเอียนเนาะ
บอกคือเป็นเคยกินเอี่ยนไง
อ้าเรากินแตงโม
มันเป็นปลาแบบปลากรดเนาะ
ปลาเนื้ออันนี้มันแซ่บเนาะมันสิมีความมันๆคล้ายๆแบบเนี้ยคล้ายๆปลาสวายแต่บาบ่แม่นปลาสวายเอ้าแม่นบ่นี่
ปลาสบาย ปลาสบาย
ว่าสบาย
ซื้ออยู่ไส
ปลาสบายปลาเจ๊
แม่นบ่ปลาสวาย
ว่าปลาสวายกับปลากระโห้
บ่แม่นปลาสวายปลาสวายบ่แม่นแบบนี้
เขา ปลาปลากระโห้ปลาเอ่อเขาเอาเสื้อปลาสวายกับปลาปลาบึกเนี่ยมาผสมกัน
มาผสมกัน
มันสิเป็นปลากระโห้ตอนนี้
อ๋อจ้ะ
ตัวนี้มันตัวนี้มันสิบ่ออกมันไอ้หลายคือปลาสวาย
มัน แม่นแม่นก็ยังว่ามันบ่ได้ออกมันหลายคือปลาสวาย
เออ
บอก
แล้วมันบ่ได้ตัวใหญ่คือปลาสวาย
บอกบอกพริกไหมเด้อ
มันเป็นปลากระโห้
นี่ได้มาปิด
คันมันตัวใหญ่ๆนี่
นี่เด้
เออนะ
ไอ้มาหั่นแบบจั่งซี้หมักเฮ็ดปลาส้มอะนะแล้วเราเอามานึ่งใส่ผักตำแจ่วนวดแจ่วน่ะ
อืม แบบปลาเขาเห็ดสมคล้ายค่ะ
เออปลาส้มเป็นตอนเป็นตอนเฮ็ดปลาส้มจั่งซี้นี่สองมื้อก็ได้กินน่ะปลาส้ม
อืมตอน
เนาะโอ้บ่ได้ลองซื้อตัวใหญ่
มืออื่นซื้อมาเนาะ
ซื้อตัวใหญ่ๆน่ะมาเฮ็ดนี่สิเฮ็ดปลาส้มให้กินนี่
ชื่อจะจะเอารถยังไปแต่ยังว่า
<laughs> ปลาส้มก็เฮ็ดเป็นเนาะ
จัก
เฮ็ดเป็นทุกอย่างเรื่องมันมาเอ๊ะเฮ็ดเป็นบ่
เป็นล่ะเนาะ
จับมือเฮ็ดหยังกับพุ่น เกิดจะให้เราเฮ็ดหยังกับพุ่นลองเราเฮ็ดหยัง
กินเฟอนี่ไปซื้อเนื้อมาจักมื้อแล้วต้มน้ำเฟอสู่กิน
มื้ออื่นได้เหรอจ้ะ
น้ำก๋วยเตี๋ยว
วันเกิด
อื่นก็กินเป็ดเท่าเด้
อืมเนาะ
กินเป็ดยามเที่ยงบ่
อืมนะกิน
อื่นวันเกิดวันเกิด
อืม มันเกิดกับตอนแรกเลย
อืม
มันเกิดได้หน่อยบ่
มันเกิดกับกินกังเบ็ดกับสิเป็นอีสัง
บ่หน่อย
วันเกิดได้มื้อมื้ออื่น
มันเกิดโตบ่
แม่
ที่จังหน่อยมันเกิดเดือนแปด
มันเกิดในเฟซได้เลยจ้ะ
อย่าตัด
บ่ที่จังเกิดเดือนแปดเดือนเก้าบ่
อย่าตัดบทพออย่าตัดบท
เดือนอันนั้น
เดือนแปดบ่แม่นน้องหน่อยเกิดไง
เดือนสิบ
เดือนสิบ
เศร้าๆเขาสิฮู้ว่าบ่แม่นวันเกิดมื้ออื่นนั่น
ปีเกิดเดือน
เดือนสิบเอ็ด
แต่ว่า
นี่น้องหน่อยเกิดเดือนแปดเขามาเดือนที่สอง
เกิดแล้วก็พ่อแม่ว่าจื้อก็เอาไปเลยเนาะ
แม่นบ่แม่
เดือนสิบเอ็ด
บ่เดือนสิบเอ็ดบ่ ที่ผูกแขนกล้วยอุ้ยนั่งหน่อยอยู่หั่นโรงแรมแบบ
แต่ว่ากูว่ากันถ้ากูออกลูกก่อนจังเอาได้หันเดือนสิบเอ็ดกูออกเดือนสิบสองกะ
ออกยากอยู่ว่าแม่ออกข่อยค่ะ
กูว่า
แม่บาเทวดา
เทวดามาเกิด
เป้า ฟังไว้ด้วยว่าเทวดามันเกิดได้
ลูกสิบเอ็ดคน เจ็บเบิดกูคนไม่ผู้เดียวหมดเจ็บออกคนเดียวจ้ะ
แต่ก็บ่มีเหลืออีกแล้ว
มันไม่แบบอะไรละเลย
อืมเด็ดเด็ด
ฟังไว้ได้ว่า
มันคือว่าเทวดามาเกิด
แซ่บอยู่บ่หมู่
แต่ว่าหมู
แต่บ่นั่งแต่ว่าเอากิน
ปุ๊บบักพบ เอื้อยอยากไปนอนเฮือนน่ะน้ำเอื้อย
มีเราเรื่องเราออกปีใหม่นะพี่น้อง
เออเราทำไมเรา เอฟ ซี ฟัง
เรา เอฟ ซี ฟัง
จ้าดิ
อีสาว
แม่อีบอมก็ไปนอนน้ำอีนาง
น้องประมาณมันจะคอยอ่ะ
อืม
คอยก็จืดขอไปซ่อมมันหัว จะอีมี
บักพบนอนอยู่นี่เบื้องน่ะ เขาก็เลิก อุ้มท้องออกมาไปเอิดอีบังอีไม้แม่ไปพบมันก็เด้งหอนมันก็เล่นไปเลย สามโมงสี่โมงอ่ะ มาเขาว่าสันมาคอย ออกไปโดด ว่าสันได้นอนออกล่ะ
ออกข่อยมาแม่
อืม
เอาคนเดียว
ออกผู้เดียว
ออกคือเครื่อง
ออกอยู่ในเฮือนอยู่บนนอนบนนอน
ในเฮือนคือบาง
ยังกระเบ็ดยังกลางคืน
ยำสามโมงบ่
มันคือยังว่าสิแจ้ง
สามโมงเช้า
ตามมึงจับไปยังไงจังเป่าเพ
เวยอยากถาเปล่าด้วยคนเดียวจ้ะ
จับมันสุด
เออข่อยออกอยู่ในเฮือนเนาะซัมพ่อเวลาข่อยอยู่ในเฮือนข่อยรู้สึกว่าข่อยปลอดภัยได้อยู่ในเฮือน
พู นน่าจะไปอยู่ห้องหมอที่สามนิ้ว
ไป ตอนเวลาเขาออกคู่คนก็ตายตายขึ้นเบิดคู่คนเขาออกลูกใดหายน้ำยั่วยั่ว มันมาออกคู่นี่แหละออกคู่เดียวข่อยจังสิ
ตอนสั่น
ว่า ข่อยข่อยสั้น
ฟังไว้เด้อบ๊อบเด้อ
ฝากเมียไปอยู่ห้องหมอแล้วมันจะอบอุ่นดิ
เทวดามาเกิด
เพื่อบอกพ่มสีออกมา
เทวดาหรือว่าซาตานวะ
พ่มสีมาแต่เอิญข่อยออกแล้ว <coughs> ผู้เดียวข่อยเขาก็งบผู้เดียวข่อย
ไอ้นางก็ไปอยู่ห้องอบ
สาธุจะให้ผู้ขาเป็นยังเลิกผู้ขาอยู่ผู้เดียว คันผู้ขาตายนี่มุ้ยไปเห็นแล้วอยู่นี่บอกผู้เดียว
ได้อีกดอก
ได้ยินเสียงอย่างตึกตึกตึกเออ มาคำหน่อยมามาข่มพายนี่ไว้ แม่อีปุ้ยมามาข่มพายนี่ไว้ มันขืนแห้งเด้มันความสั้นค่ะ
มันเป็นสันสันแห้ง
แม่อีผามามันย่านมันมาลังไพ่อยู่กลางลูกขึ้น
มันจะไม่น่าอยากกันหมูเนาะ
แม่ขยันเดือด ทำหน่อยมันแล้วไปหาเอิ่นพ่อเลาะเอิ่นแถวเหาะทาหอเหาะทาหลวง
นี่พอเราไปตักก่อน
ไปหาปลาเนาะ
พ่อไปตักสอนหาป่าแล้วยามสิแจ้ง บ่เห็น เพื่อเรามาพอดีเขาจะดึงเอียงเรียบร้อยแล้วอยู่นี่บางนี่แหละ บางวันบางอันเนาะเนี่ย บ่ได้ล้างเลย
ในเหือนเลยละนะแม่มันมีเหือน
บอนออก หืมบ่มีเดือดไม่ยัง
จะเจอเป็นแบบรถฉันนี้ก็เสีย
เขาก็บ้างว่าไปมาถามเขาก็ว่าเทวดาได้มาเกิดเขาว่า
น่ะ
โอ้
โอ้ยจะมาแล้วหักไหลหักดีเนา
บื้ออื่น
เนี่ยเหรอ
ะ
บื้ออื่นนี่มันเกิดเทวดาวะ
ตัวน้อยยังหน่อย น้อยหน่อยเนาะ
ยังก็
หน่อยๆนั่นเกิดมาใหม่ๆอะ
นั่นบ่
แค่นั้นเจ็บเมื่อนะเจ็บ
อี
กี
ออกเจ็บ
จูง
ลามือ
เข่า
ขี่ข้อคุมือบ่ได้ขี่ก็บ่ได้ย่อมบ่ย่อมให้
จูงคุ้ยมือหนึ่งจูงคุ้ยเถอะ
ข่อยกับปานนั้นเนาะ
แอลเนี่ยเจ๊น้องมาหน้ากูไปกรุงเทพเด้
อืม
อีแม่ถิ่มมันนังหน่อยเอ้ย
นั่นบ่
เดือนปลาย แล้วไปหาเวีย
อ้ายนี่จะอ้ายเจียเมื่อหน้าแล้วก็จูงกล้วยน้ำกล้วยเถอะตัวนั้นค่ะ
ก็เถิกใหญ่ตัว
สุดเดียว
เกิดก่อน
น้อยกัน
ไปถามผมก็ว่าเทพดาแล้วมาเกิดถึงคนนี้ เอาบุเจ็บจ้าดิน อย่าว่าอีตู่บางปีนี่แม่งความเขาคุยได้ อีตู่ว่า เราว่าเทพดามาเกิดปีปีแม่งความเรา
เป็นยังไง
มันมีเงินมีคำเพิ่นบ่า
โอ
โอ้
้
เพราะเราว่าเทพดาแม่งความเราเนาะมันบ่
หักเลยแฟน
ห่วย ออกลูกถึงคนบ่มีดอกสิว่าบ่เจ็บหลายก็เจ็บหน่อยอันนี้
มันแล้วแบบเอาใจกูวะมือมันเกิด
อุ้ยมืออื่นได้แล้วแน่มืออื่น
บ่
ก็อยากได้ของขวัญวะ
อีเมียแล้ว แล้วบอกแต่ใดแต่ใดแต่กูแต่กูจื้อได้แล้วบอกแต่ใดแต่
นั่นเหรอ
ไผมาแล้วก็สุภาพว่าบ่เจ็บ
อืม
ไผมาแล้วก็สุภาพว่าบ่เจ็บ
ลูกสิบเอ็ดคนผู้สิบเอ็ดน่ะ
มันน่าสวัสเดียวนี้แล้วบอกกูเทื่อกูเทื่อที่ว่าบอกเรื่องมึงบ่ออกบ่เจ็บ
นี่นะ
คันเจ็บก็จะให้พ่อไปลองสอนเลยเจ็บท้อง
แม่ไม่ลูกสิบเอ็ดคนเนาะตายสองยังเหลือเก่า
สิบเอ็ด ตายก็ยิ่งหนึ่งใช่หนึ่ง
เลยขึ้นในโทรทัศน์ไปให้ลูกสิบหกตายสิบเอ็ด
ตาย
เดือน
ยังวะ
เดือนจะคนเนาะ ดูสิบหกไก่เดือนจะคน
เอาไหม
เรื่องฮะ
เดือนจะคนฮะ
ฮะ
บ่
ถูกว่า
แม่ไม่สมบูรณ์ใช่คน
เศร้าสี่
ลูกมัน ใจนี่สูงสุดสิบสามคนแม่
อิ่มแล้ว
กินนะบ่
อิ่มแล้ว
ว่า
จะ
เดี๋ยวขึ้นเสาไว้แต่พอไง
แสบเป็นแสบพี่น้อง เป็นรสชาติแบบปะ บ่มีบ่มีตีเนาะ
บ่ได้ บ่ได้หุ้งเขาแล้วจากมือเลย
เออเนาะคือบ่หุงข้าวให้พี่แล้วเนี่ยวะ
หน่วยเรากินของหุงเราเลย เจ้าก็ดี
เขาก็มีบู
เขาหุงกับมีอีก
บ่ว่าแต่เราได้ขันหุงกูก็กิน
น้อง
เมื่อที่เราบ่มักข้าวเหนียวติ
กินได้อยู่แต่ว่าบ่ได้หุง
เต็มเวลาแล้วนี่มาเกิด
เพราะว่าเขาหุงตู้เย็นเนี่ย
กราบไหม กราบไหม
บัดนี้ก็เจ้าให้คดเจ้าแต่ถือผ้าพวก
อ่า
เทวราได้เจ้าเทวรา
ถือผ้าได้สามเดือนนี่สิไป
ผู้ได้ได้ดีผู้ได้ได้ไปเป็นโชคดีที่สุดเนาะ
ถือผ้าสามเดือนนี่
ฟังอีเบาฟังอีเบาเรื่องหลัง
ฟังฟังฟัง
ถือผ้าได้สามเดือนนี่สิไปเอาออก
มา
ไปกวดได้ของข่อยโซ่
พี่นมพี่พี่ขนมพี่ขนมพี่
เออ
เอาบอกขนม
แล้วโซ่จนบ่บ่เงยหน้าปี
เอาบอก
แล้วโซเลย
กูมาเฮือนเฮ็ดแต่นอนอยู่ในข้างเฮือน
โซ่
มาที่ไหนมาที่ไหน
โซ่ดีๆดอก
มาออกอีปีก็เริ่มเศร้าโซ่แล้วแม่
มันนี่ลูกมันบ้าบ่ให้เอาออก มาหาท่ายเดือดท่ายางมาหาโซ่พญะแล้ววะ
เส้นเมีย เศร้าเรียนโทรศัพท์
แม่ตะคุณคำหยาดบาสู้เจ้าหยังเจ้าควายข่วยบ่ละวะเราหาย
ได้ยินบ่เนี่ย เศร้าเรียนโทรศัพท์
เจ้าคล้ายข่อยสิบ่แม่
เอ้ยท้องเนี่ยเราอยากเอา เราสิเอาบ่อยขันออกแล้วเราสิเอาเอ้ยท้องค่ะ ก็เบ้ากันคักแน่บ่ออกแล้วสิให้โลดนะ
ลูกร้ายเดี่ยงบ่ไหวเนาะ
ของลูกหลายคน มากก็ออกแล้วเราก็สิเอาแต่หือบาดเนี่ย
ออกแบบมามามา
เราก็มาแล้วสิเอา
อีพ่อบ่ให้บัดนี้
พ่อเด้อบาบ่ให้บ่ให้ดอกอีตน
ให้เอาผู้ใหม่
มันยังน้อยหลายแล้ววะอีตนให้อีจ้อยซาแล้ววะ
เอาตัวแทนกูนี่ไป
เด้อผู้นี้ไป
บ่มุดจำเนาะ
ไปได้ไปได้เดือนปลายสองเดือนนะแม่
ผู้นี้ก็ใส่เหือไปส่งข้าวเหือลำเดียวขึ้นท่าคีรีนั่งอยู่โดดแม่ก็ยืนอยู่
แม่ไปส่งเขาค่ะ
เมื่อแม่เพิ่นบ่บ่เห็นเมื่อเพิ่นบ่
เนี่ยไอ้จอนบอกจะมาบ่
ไปใส่มันจะไปใส่ละ
เออขอยว่าโทไล่แม่เมื่อดอกขอยว่าขอยว่าเพิ่นสิเป็นใจ
มันดึงแขนไปใส่ละ
ไปแล้วกลับมาเฮือนเนาะเหือจ้ะเนาะ
หิวนมบ่
บ่คัน
มักอันนั้นตาย
คันไอแรมบ่ตายเขาก็บ่ได้มา
มักแหลมตายแล้วผันมาบัดนี้
คันไอแรมบ่ตายเขาอยู่อัตตปือเลย
มีลูกหลายคนเนาะมีลูกสิบเอ็ดคน
มาแล้วบ่มื้อหวาน
มาเห็นพ่อเห็นแม่เห็นอีป่วยแล้วบ่อยากเมื่อ
แล้วก็แต่ลงมาเนาะ
เขาหักหักแหละเขาบ่มีดู
ฮะ เรา เราหักคือหยัง เราก็เป็นคนมีฐานะ
ของเขาบ่มีลูกเอ้ยน้องตัวเองและกันผู้อื่นก็บ่ได้ให้
หักคือ
โอ้คันข่อยไปสิเป็นจังไดเนาะป่านนี้เนาะ
เฮ้ยนี่ดิเอ้า
ข่อยก็ไปเป็นสาวสาวสวนแน่นอนเรามีสวนเนาะ
ประเภท
มันก็ทุกข์อยู่แต่มันก็สิสำบายกว่านี้
สวนกาแฟบ่
นี่
เราหันฐานะดีรถรถไถสีสมมีแต่ค่าตะกี้
เอาบ่ เอาบ่
เพิ่นเนาะ วิโกะมีแต่ค่าตะกี้
อืม
เรามีคนด้วยแล้วไหมเนาะเพื่อนไม่โชว์พาแต่ค่าตะกี้
ก็บ่ว่ารวยดอกเฮ้ย
แบบว่า มีฐานะคือบ้านเฮาก็มีฐานะแน่
น้องลุงบุตรเฮานี่แหละน้องลุงบุตรคำหยาดนี่แหละ
โอ้
อายุน้ำพ่อน้ำแม่
โอ้ คันข่อยไปข่อยก็บ่ได้มาพี่จังกี้โดดดิเนาะ
โอเค
อีจอยก็ได้สามเดือนว่าไป
สองเดือนปลายเดือนปลายสองเดือน
ตอนนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้องเด้แฟนครู่จ่อยเฮ็ดอันนี้ให้กิน บอกได้เลยว่ายกโปเดี๋ยวมื้อหน้าสิหาเมนูให้เราเฮ็ดจ้ะ
เรื่องกินแบบแปลงเป็ด
แบบ สิมาเฮียนฮูก็แล้วพี่น้องเฮียนเอาสูตรก็แล้ว แล้วก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะติดใจก็อย่าลืมกดไลค์
ไปอ่ะ
เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
มันอยู่เทิงเฮือนบ่จอย